จะบอกเพื่อนๆว่า Passive Income ให้เงินทำงานกับ Antonio อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะ บ้านหลังนี้จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะตอนต้นคลิปว่าบ้านหลังนี้ผมซื้อมาในราคาแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดเท่านั้นเองนะแล้วถามว่าบ้านหลังนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาตลาดหามาได้ยังไง มันไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าผมทำอาชีพนี้ไง ผมเป็นอาชีพที่ปรึกษาการเงิน ผมรับจ้างเจรจาหนี้ให้กับลูกค้านะคือลูกค้ารายนี้นะครับ พี่เขาให้ผมไปเจรจาหนี้ให้ เจรจาหนี้ให้จบเสร็จสุดท้ายพี่เขา สวัสดีครับ ตื่นเช้ามานะ ก็ทานอะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่บ้านสีวลีของผมนะฮะ ก็เช้านี้เชียงรายฝนตกดีมากเลยอากาศ น่าจะดีขึ้นนะ เพราะว่าเมื่อวานร้อนมาก นะครับ ก็วันนี้ช่างเข้าเต็มเลยนะฮะ ก็จะมี ช่างผ้าม่านนะฮะ แล้วก็ทีมงานจากโฮมโปรนะฮะ ขนเฟอร์นิเจอร์เข้ามาทั้งตู้โต๊ะเตียงทีวีโซฟงโซฟาตู้เย็นไมโครเวฟมากันครบนะฮะวันนี้ผมก็คงจะอยู่ที่บ้านทั้งวันเลยแหละ นะครับ อ่า เรานัดกัน สิบโมงนะฮะ นี่ก็ เก้าโมงห้าสิบละนะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาทีถึง นะ ก็วันนี้ภารกิจของผมหนักหน่วงแน่นอนนะ ที่สำคัญคือเป็น เป็นคนแพ้ฝุ่นซะด้วยนะ แล้วก็ <laughs> บ้านไม่ได้อยู่นะ ทำความสะอาดแค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้งมันก็มีฝุ่น อ้าว เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าหน้าตาบ้านก่อนที่เฟอร์นิเจอร์จะเข้าและหลังจากเฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วไปดูว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ผมสั่งให้ให้ลูกค้ามานี่โอเคหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ อ่ะเช้านี้ก็วุ่นวายเล็กน้อยนะฮะ เนื่องจาก เข้าทุกช่างเลย ช่างผ้าม่านนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่สั่งไว้จากโฮมโปรนะฮะ อันนี้ก็เป็นตู้เย็น ครับ ก็วันนี้มาหลายช่างนะ ผ้าม่านช่างผ้าม่านมาวัดกลับไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ เราสั่งเฟอร์นิเจอร์เข้ามามีทั้งคอนเซปต์แล้วก็มีทั้ง เอส บี นะฮะ เราสั่งผ่านโฮมโปรทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีไมโครเวฟนะฮะ แล้วก็ตู้เย็น นะ เออตู้เย็น เขาก็ ทำบล็อกไว้ให้ใส่พอได้พอดีนะฮะ ไมโครเวฟก็อิเล็กโทรลักซ์ ตู้เย็นก็มิซูบิชินะ แต่ว่า ยังไม่เสียบปลั๊กใช้ แล้วก็ ด้านหลังจะเป็นครัวที่อันนี้อาจจะต้องเดี๋ยวอาจจะให้ช่างเขามาช่วยดู ติดตัวนี้ที่มันหลุดไปนิดนึงนะนอกนั้นก็ใช้งานได้ปกติ นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมีเตาแก๊สให้เขาด้วย เราก็จะมีทั้งห้องนอนเล็กห้องนอนใหญ่นะฮะ นี่ก็คือห้องนอนเล็ก ประมาณนี้ ห้องนอนเล็กมีโต๊ะวางทีวีมาให้ด้วย แล้วก็อันนี้ห้องนอนใหญ่กำลังวิ่ง อ่ะก็ปล่อยช่างเขาทำงานไปนะ เดี๋ยวจะมีช่างไม่ใช่ช่างสิ จะมีส่งทีวีมาอีกนะ แล้วก็จะเหลืออีกแค่ฟูกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ คนสวนของหมู่บ้านเขาก็จะมารับจ็อบนอก เคลียร์สนามหญ้าให้ผมนะ ตัดให้หมด โห น่าจะโดนหลายตังค์เนี่ย เพราะว่ารอบบ้านเลย อ่ะ เฟอร์นิเจอร์เข้าครบเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ ตอนนี้บรรยากาศรอบบ้านก็ จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูบ้าน บ้านที่ผมซื้อไว้ก่อนนะ นี่ ก็จะประมาณนี้ นะ แล้วก็เนื่องจากเราไม่ได้มาอยู่เลยนะฮะ ก็ต้นมงต้นไม้ก็ขึ้นกันรกรุงรังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี คนงานมาตัดต้นไม้นี่เขาบอกว่าเป็นแคนานะครับ ต้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวตัดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ทั้งไอ้รกๆรุงรังนะตัดออกทิ้งให้หมดนะครับนะก็น่าจะโดนหลายตังค์อยู่นะเนี่ย ค่าแรงเราต้องขนทิ้งด้วย นะ นี่ก็พื้นที่ด้านข้างนะครับ คือถ้ามีอสังหาริมทรัพย์อ่ะคุณก็ต้องดูแลแบบนี้แหละ นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง นะนี่เป็นแทงน้ำปั๊มน้ำมองไม่เห็นปั๊มน้ำแล้วนะ อ่ะนี่นะฮะ นี่ก็คือด้านนอก อ่ะทีนี้เราก็มาดูกันด้านใน ด้านในเนี่ยทำอะไรไปบ้าง ก็เอาโซฟามาลงนะครับ โซฟาโต๊ะกลางนะครับ แล้วก็ มีฝุ่นเล็กน้อย นะทีวี อันนี้ผมซื้อเล็กไปหน่อย สี่สิบสาม นิ้วนะ จะซื้อ ห้าสิบ กว่าก็ประหยัดนิดนึง <laughs> เพราะว่าไม่ได้ดูเองนะ ก็แค่ สี่สิบสาม นิ้วนะครับ แล้วก็มี ชั้นวางของนะ อันนี้ก็จะมาเป็นเซต ด้วยกันนะครับ ในครัวเนี่ยเราก็จะมี อันนี้ด้านนอกนะฮะ ก็จะมีตู้เย็นนะครับ แล้วก็ไมโครเวฟนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ย นะ ก็ เราเพิ่งไปซื้อมา เตาแก๊สนะฮะ ของเทก้านะครับ นี่อย่างดีเลยนะ นี่ก็แก้จะจะจะซื้อดีนะ ซื้อไม่ใหญ่กว่านี้ เพราะว่านี่มันใส่ไม่ได้นะ แค่หกสิบกว่าหกสิบเซนนะ แล้วก็อันนี้เครื่องดูดควันก็ยังใช้ได้เป็นปกตินะ อ่าได้ยินเสียงเนี่ย โอเคนะ แล้วเราก็ซื้อหัว แก๊สมาให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ แก๊สเนี่ยเขาจะใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสาย อย่างนี้นะ ทำไว้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ก็ ภายในห้องครัวนะ ก็เสร็จเรียบร้อยละข้างในห้องครัว ก็ม่านนี่ก็เจ้าของเดิม <laughs> เอา อันนี้เป็นมูลี่นะฮะเขาก็เอาออกไปนะอย่างที่บอกพี่เขาออกไปทำไมก็ไม่รู้ นะอันนี้ก็เอาออกไปเป็นมูลี่เดี๋ยวผมจะใส่เป็นม่านผ้านะเป็น สองชั้นไปนะครับ และด้านนี้นะจะเป็นบ้าน ม่านผ้าสองชั้น ม่านนี้ก็ทำราคาเข้ามาแล้ว เกือบสองหมื่น นะฮะที่ต้องทำก่อนขึ้นไปพาไปดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำที่นี่ชั้นห้องน้ำชั้นล่างนี่ดีมากนะอันนี้ก็เป็น ด้านในใหญ่โอโถงนะครับ นี่ แหมพอมีเฟอร์นิเจอร์นี่ตอนนี้คือขาดอยู่แค่ตรงนี้นะฮะ โต๊ะทานข้าวซึ่งผมสั่งแล้ว แต่ว่าจะมาอีกทีประมาณสักอาทิตย์หน้านะโต๊ะทานข้าวก็ ตรงนี้นะครับยาวประมาณเมตรห้าสิบ นะโต๊ะทานข้าวเดี๋ยวจะลงตรงนี้ ครับอ่าทีนี้ขึ้นมาที่ ชั้นสองนะครับอันนี้ก็เป็นห้องนอน ใหญ่ นะอันนี้ที่นอนเนี่ยเดี๋ยวจะมาตามมานะฮะหกฟุตไม่มาพร้อมกันอันนี้เป็นห้องนอน master bedroom นะฮะ ก็นี่คือตู้เสื้อผ้าโอ้โห ลายหินอ่อนซะด้วย <laughs> นะ อันนี้ก็เดี๋ยวติดม่านให้ลูกค้าผู้เช่านะฮะเป็นม่านสองชั้น นะแล้วก็เดี๋ยวรอฟูกมาสัปดาห์หน้า แล้วก็อันนี้มีโต๊ะเครื่องแป้ง นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นห้องน้ำภายใน master bedroom นะ มีนี่ด้วยนะ ชักโครกแบบนี้ไม่แน่ใจยังใช้ได้อยู่เปล่าแต่ว่ามีปลั๊กเสียบ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ที่อาบน้ำนะมีที่นั่งอาบน้ำด้วย <coughs> อ่ะไปดูกันต่อที่ห้องนอน เล็กนะฮะ ผมก็เลยจัดห้องนี้เป็นห้องนอนเล็ก ซึ่งอยู่หน้าบ้านเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นเตียงหกฟุต แล้วก็ ตู้เสื้อผ้านะอันนี้ก็จะเล็กลงนิดนึง แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง นะครับอันนี้เตียงก็เก็บของได้ข้างล่างได้ด้วยนะ ดีมากเลย ข้างในก็ค่อนข้างดีนะ นี่นะฮะ แล้วก็มันเหลือ มันมีเหลือโต๊ะกลางตรงเนี้ยเขาแถมมาให้ในห้องนอนเล็กผมก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ เพราะห้องนอนเล็กใส่ไม่พอละนะแล้วก็ได้แถมฟูกมาอันหนึ่งนะ อันนี้เราก็เอาไว้ตรงนี้เพราะว่าเราซื้อฟูกให้ลูกค้าแบบ ของแพงกว่านี้ <laughs> นะอันนี้เป็นของแถมจะแข็งๆหน่อย นอนแล้วปวดหลังนิดนึงนะอ่ะนี่ก็คือบรรยากาศตอนประมาณ สี่ห้าโมงเย็นนะครับของบ้านหลังนี้ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะ วันนี้ผมก็ต้องยอมรับเลยว่าหมดแรง <laughs> หมดแรงแล้ว เพราะว่าตั้งแต่เช้านะวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออก แล้วก็บ้านเนี่ยเอ่อเนื่องจากไม่มีคนอยู่มันก็จะมีฝุ่นอยู่นะ แล้วผมเองเป็นคนที่แพ้ฝุ่นนี่ตอนนี้ก็นั่งแพ้ฝุ่นดมฝุ่นอยู่ในบ้านนะ แต่ว่ามีโซฟงโซฟามาก็โอเคนะ ก็เลยทำให้ สบายขึ้นนะครับ ก็เลยจะจบคลิปวันนี้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ ก็คือจะบอกเพื่อนๆว่า Passive Income ให้เงินทำงานกับ Antonio อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะ บ้านหลังนี้จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะตอนต้นคลิปว่าบ้านหลังนี้ผมซื้อมาในราคาแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดเท่านั้นเองนะแล้วถามว่าบ้านหลังนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาตลาดหามาได้ยังไง มันไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าผมทำอาชีพนี้ไง ผมเป็นอาชีพที่ปรึกษาการเงิน ผมรับจ้างเจรจาหนี้ให้กับลูกค้านะคือลูกค้ารายนี้นะครับ พี่เขาให้ผมไปเจรจาหนี้ให้ เจรจาหนี้ให้จบเสร็จสุดท้าย พี่เขาบอกว่า เอ้า พี่ไม่เอาละบ้านหลังนี้ คุณอูตัดหนี้พี่จบพี่ก็โอเคละ พี่ไม่มีหนี้มีสิน เอ้าผมก็รีบเอาสิครับ <laughs> จะรอช้าทำไมนะ เพราะว่าเป็นบ้านบ้านดีคุณภาพสูง ของ Land House นะ เราไม่ไม่รอช้าอยู่แล้ว นะครับ